เอาละครับทุกคนวันนี้ผม จะมาเล่น แมปต่อสู้กับเพื่อนนะครับแต่ว่าต้องรอเพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนเลยนะครับ แต่ว่าเอ่อส่วนเรื่องของชื่อแมปเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้ที่ เอ่อในคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวต้องรอเพื่อนก่อนครับ ผมก็มากระโดดกระโดดเล่นเออ แต่ว่า ตอนนี้ ผม จะต้องจะต้องมารอเพื่อนก่อนไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ไหนนะ นั่นไงนั่นไงเขามาแล้วเขามาแล้ว โอเคผมตอนแรกผมก็จะเล่นแบบกากๆก่อน <laughs> แล้วค่อยไปเทพๆนะฮะโอ๊ยใครใครฝากอุกกาบาตผมจะตาย <laughs> ใครเอาอุกกาบาตมาวะ นี่เออเฮ้ยอย่า อย่าทำเราเออเฮ้ยใครอะนูบนูบมาเตะเราได้ไงเนี่ย คือตายทั้งคู่เลย <laughs> ตายทั้งคู่โอ้โหอะไรวะ โอเคไม่เป็นไรนะฮะเราก็จะเล่นอีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้ที่มันมีเลือดเนี่ยเพราะว่า ผมปรับเป็นมีเลือดนะฮะก็ต้องขอโทษด้วย ผมไม่รู้ว่ามีใครชอบไหมนะ แต่มันก็คงไม่เป็นไรแหละ <laughs> ก็ ผมตอนนี้เพื่อนผมก็อยู่ตรงนั้นนะฮะเราจะไปสู้กันเลยนะฮะ มานี่อันนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบเท่ๆขึ้นมานิดนึงนะฮะโอ้ยเออเขาตีผมโอ้ยอะไรวะ ตอนนี้เราก็เอ้ยเขาช่วยผมแล้วเย่โอเคเอ้ยเอ้ยเขาจะตีผมนี่ เขาก็โดดแล้วอ่ะแต่ผมไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้เลยนะคือแบบผมไม่ไม่ไว้ใจเขา เอ้ยเขาตีผมได้ไงเอ้ยเขายิงผมใช้หน้ามายิงผมเลย แต่ว่า โอเคตอนนี้ผมก็เจอเพื่อนแล้วจะมาสู้ตรงนี้ครับผมมามาเลยมาเลย <laughs> เดี๋ยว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  ใจเย็นๆ เดี๋ยว เอาตายแล้วเออ ตอนนี้นะฮะเราก็จะปล่อยให้เขาสู้กันนะฮะ <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่าใครจะชนะ แต่แต่ว่า ผม ก็ เอ่อจะมารอนะฮะแต่ว่าก็อยากรู้ว่าเขาจะชนะกันไหมไม่ใช่ใครจะสู้ชนะนะฮะ ตอนนี้เขามาแล้วเขามาแล้วนี่ผมก็โดดหลบเลย <laughs> อ่ะฮะ ดูนะ นี่ นี่ไงผมหลบได้อือหลบได้ ตอนนี้ผมหลบไม่ได้แล้ว <laughs> ไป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 นี่ตบตบได้นะเจอเออเพื่อนผมผมเป็นอย่างนี้เนี่ยเออ โอเคตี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 เขาตื่นแล้วเอาเพื่อนผมตายเอา มาผมหลบได้ มามาดิเอ้ยใครวางซีโฟเพิ่งเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายเดี๋ยวตายโอเคผมต้องรีบหนีแหละ ไม่งั้นเขาจะตามมาฆ่าผมนะครับโอเคก็ช่างมัน อ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนมาที่มามาเปลี่ยนที่มาสู้นะฮะเรามาสู้ที่ทะเลทรายนะฮะ อ่ะใช่ไหมมันมันเป็นไอ้ทรายอะเรามาสู้ตรงทรายนั่นแหละหรือเปล่าใช่ไหมเออไม่รู้อะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังสู้กันนะฮะผม ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมคงชนะเขาเห็นไหมผมเตะหัวเขาครั้งเดียวเขาตายเลยเออแปลกๆเลยนะ เออ เออนะมันแปลกๆนะ เอาล่ะ คือ เอาเอาจริงๆเดี๋ยวก็แบบว่าจะจะไปเล่นแบบ จะเก่งๆขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ผมต้องรอเขาก่อน เขาอยู่ไหนไม่รู้นะ นี่ไงนี่ไงใช่ไหมใช่ไหมเออมาละ เขาใช้หมัดเหมือนผมด้วยนี่ผมหลบได้เอาตีไม่โดน <laughs> นี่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 โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาล้มเหมือนกันเลย <laughs> โอ้ย ละนี่เอาเตะไม่โดนนี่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  เออเออเขาเป็นอะไรไหมเนี่ยผมจะไว้ชีวิตเขามา มาเออ เอาใครปาระเบิดมา <laughs> ใครปาระเบิดมา เออสงสัยว่า ใครเขาปาระเบิดมาเนี่ยครับทุกคน อันนี้ผมสงสัยนะคะเพราะว่าผมผมไม่รู้เลยนะว่า ใครปาระเบิดมา แต่ก็ช่างเถอะ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอเพื่อนก่อน ตอนตอนนี้เพื่อนกำลังมาอยู่อ่ะตอนนี้เพื่อนเขามาแล้วนะเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอเคเพื่อนมาแล้ว มามา นี่ มาตอนนี้ผมก็จะสู้เขานี่นี่เอาเขาเขาหลบได้อีก <sighs> นี่โอ๊ย ดีไม่โดนนี่ นี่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 เขาจะวางซีโฟหรอกไม่มีผลหรอกนี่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 ตีไม่โดนเลยเฮ้ยเน็ตปิง เฮ้ยเดี๋ยวใครใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีโฟจะระเบิดแล้ว นี่เป็นไง นี่ นี่ นี่นะฮะก็แสดงให้เห็นว่า ผมกับเขาสูสีกันนะ แต่ ผมก็จะพยายามสู้ให้เขาแพ้ แต่ผมคิดว่า ผมคงชนะนะเพราะว่าผมเลือดเยอะกว่าแต่ว่าเขาก็หนี แต่ไม่เป็นไรเพราะผมจะสู้ อ่า มาอุ้ย ใครจะตีใครจะตีอย่าเท่านี้แหละมา จะปาระเบิดโอ้ยไม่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  โอเคช่างมัน อึดอึดตีไม่โดนอีกโอ้ย ไม่เป็นไร โอ้โอเคนี่คือโอกาสเรา นี่เขาตายเดี๋ยวผมจะ reset ตัว ตายตามเขาไป เพราะว่าผมจะไปเลือกอาวุธที่ผมโคตรชอบเลยนะก็คือธธนู หน้าไม้แล้วก็กระบองนะ ประมาณนี้แหละ โอเค ก็ มันเป็นอาวุธที่ผมชอบเล่นมาก <laughs> แต่ว่าผมชอบเล่นนะ คือมันแรง มันแรงมากทุกคน คือมันแรงนะ จริงๆอ่ะ ไอกระบองน่ะ คือมันตีเลือดก็ลดเหลือครึ่งแล้ว แต่ว่าหน้าไม้พอเวลายิงอ่ะ เลือดก็ลดเหลือครึ่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นธนูมันก็จะไม่ลดเหลือครึ่งนะ แต่ตอนนี้มีคนยิงผม ยิงผมทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ นี่เขายิงผมแล้ว ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้ผมก็จะ มาหลบหลบหลบก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็ลบ อืม โอเค ตอนนี้เขาลงมาแล้ว เขาจะยิงใส่ผมหรือเปล่า เขาจะยิงใคร เขายิงใคร ยิงใคร เขายิงใคร เขายิงใคร เขายิงใครเอ่ย เขายิงใครเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมก็ยิงเขาก่อน โอเค ผมหลบได้ ยิงไม่โดนอีก โอเค ตอนนี้เขาอ้อมข้างหลังผมแล้วผมก็ตีไม่โดน โอเค แล้วทีนี้ผมก็จะตีเขา มา นี่เป็นไง <laughs> เออ อ้าว มีคนมากระโดดด้วย อ่า เราก็ต้องรอนะครับ เรามาดูเลยว่าเพื่อนของผมเนี่ย เขาจะใช้อาวุธอะไรมาต่อกรกับผม ฮิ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 แต่ที่เห็นเพื่อนผมเขาสู้ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย คือเขาเพิ่งเล่นแบบนี้นะครับ ปกติเขาไม่ได้เล่นแบบนี้นะ คือผมเล่นเป็นประจำไง ตอนนี้เขามาละ ผมตีไม่โดนแต่ว่ามันค้างๆหน่อย โอเค มา มาดิ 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 มัน มันดี มันดีเลย มันดี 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 มา นี่เอาตีโดน ตีโดน ตีโดน โอเคมา ตื้อไม่โดนอีก ไม่โดน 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 เอาใหม่ นี่ ยิงยิงยิง นี่ตี โดนแล้วนะฮะ เราก็จะ <laughs> ไม่ฆ่า เราจะใช้ ซี โฟร์ ในการฆ่าเขานะ อุ้ยอุ้ยโอเค โอเค เราต้องรีบหนีขึ้นมานิดนึงนะ โอเค เราก็จะดูนะครับว่า ซี โฟร์ มีอานุภาพแรงแค่ไหนนี่ <laughs> ตัวขาดครึ่ง เออ <laughs> แปลกๆแล้ว โอ้ย โอเค เรามารอกันดีกว่าครับว่าเขาจะใช้อาวุธอะไร แต่ว่าเหมือนเขาไม่มาแล้วแหละ นะฮะ เพราะว่า เพราะว่าเขาบอกว่า เขาขี้เกียจต่อสู้แล้ว <laughs> เขาเอาจริงๆอ่ะ คือเขาไปเข้าห้องน้ำเว้ย แล้ว แล้ว แล้วตอนนี้ผมกำลังอัดอยู่ไง แล้ว แล้วเขาไปเข้าห้องน้ำไง ซึ่งวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายทุกคน